โอเค
โอ้ยไม่ไหว
เจอคนเกรียนเว้ย
ไอ้สตอม
ฮะเจอคนเกรียนเนี่ย
Aye.
ตอด
ไปบนเร็วไปบน
Take the field.
เทมโมแม่งเป็นเทมเบอร์
ฆ่าไม่ได้หรอกมันวาร์ปได้
อะไรเทมเบอร์ซาว
โอ้ ย
Easily.
โมโม
ไฮโลมันเกรียน ข้างล่างใช่ไหมเอ้ย
Radiant structures are fortified.
Yes.
เอ้ยเอเวอร์
Yes.
นี่ไง
เรียบร้อยเลย
เอมเบอร์
ตอมตอม
Sound strategy.
มันหนาวสตอม มันหนาวสตอมสปิริต
ตอมชื่อตอม
Smart move.
สตอมอ่ะ
นั่นเพื่อนโดนแกล้ง
อืม
นี่นะครับคือผลของ
Flanking.
เฮ้ย เปิดแล้ว
Orders received.
แน่เห็นปะมันสันดานเร็วอย่างเงี้ยเนี่ย
Tactical.
นูบไอโอ
อืม
Deploying.
นี่ไม่ก็เกิด
เอ้ยเขียนไปเลยโอ้โรไบโออ่ะ
ฮะ
Engaging.
เขียนไปเลยเขียนไปเลย
Fall.
เอ้ยเขียนผิด
ลนลนอะไรวะลนย่างช่างลนเหรอ
Absolutely. Immediately.
ไอ้สติลเลอร์ไอ้สติลเลอร์
ไหนวะล่างวะ
Your bottom tower is under attack.
กูล่างมั้งแต่
On it.
Dire structures are fortified.
เอาแก เข้านี่ก่อน
On my way. On it. Yes. Closing in.
นะ โดนละ
หืมไปไม่ได้แล้ว
เป็นคนที่ทำให้ผมเกิด ดู เอ้ยนิวมึงกำลังโดนอ่ะโดนละ
เอาอยู่แล้ว
โอ้ยโดนละ
เขาหลบหนีได้
เพื่อน
เอาแล้วไง
วิลซิเลอร์
เอาร่วมตายด้วยได้ไหม
Tower is under attack.
รอดเปล่าไม่รอดหรอก
Your middle tower is under attack.
นี่ครับ
โอ้โห
ทุกคนที่ทำให้เราไม่เกิด
เออแม่งทำให้เราแบบ
เนี่ยมันวาวามาตรงเนี้ย
อืม
พอร์ต
เมื่อกี้กู